โยโย่ก็สวัสดีวัยรุ่น Toilet Tower Defense กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ episode ที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคนครับ โอ้โห หลักๆเลยนะ ตอนนี้ที่เขาแบบว่าอัปเดตเข้ามาเนาะคือเขาย้ายโซนฮาโลวีนนะครับไปไว้ตรงนี้แล้ว คือเป็นเป็นที่ เอ เอฟ เค เก่าอ่ะทุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนนี่ฮะ แล้วเขายังมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะฮะทุกคนน่าจะเป็นสุสานข้างในนะฮะทุกคนครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันคือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนครับนี่ฮะเขาก็เปลี่ยนชงเปลี่ยน shop อะไรมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับก็คือตรงเนี้ยจะเป็นโซนฮาโลวีนนะครับทุกคนครับโอเคนะฮะ เอ้า อะไรวะเนี่ย บอก เอ้า คือ คือว่าไง มีอะไรว่าไงครับน้องชายพี่ชายว่าไงน้องชาย น้องชายพี่ ผมขอแลกตัวไหนตัวไหน โอ้โหทุกคนครับคือผมกำลังทำคลิปอยู่นะ แล้วก็มีน้องคนหนึงเนี่ยเขามาขอ trade ตัวผม ผมมีกล่องฮาโลวีนหนึ่งร้อยกล่อง เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะหนึ่งเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาดี เอาดี คือน้องเจ้าตัว Engineer พี่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยร้อยกล่องครบยังวะเนี่ย มันข้อเสนอสุดบ้าอะไรกันเนี่ยทุกคน คือคลิปนี้ผมจะมาอัปเดต episode ที่ หกสิบหก ใช่ปะหรือ หกสิบเจ็ด วะ น่าจะ หกสิบเจ็ด <laughs> ไอผมก็ลืมว่าเจอกล่อง Engineer ไปร้อยกล่องคืองงเลย เดี๋ยวผมขอลองนับตามนี้ครับ ครบปะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยกล่องครับทุกคนหุยทุกคนว่ามันคุ้มไหมผมควรแลกดีไหมเนี่ย คือ Engineer ตอนนี้มัน rare แล้วนะฮะ ผมควรแลกดีไหมเนี่ย หนึ่งร้อยกล่องแลกกับ Engineer แต่ผมมองว่า Engineer ตอนเนี้ยเราสามารถหาซื้อได้ที่ตลาดนะครับ คือราคามันอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย มั้งนะฮะ หกเจ็ดร้อยแหละที่ผมดูดูมานะ ซึ่งผมมองว่าคุ้มนะครับ ผมขอแลกไปเลยแล้วกันนะหนึ่งร้อยกล่อง เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมโละเลย ผมจะทำคลิปเปิดกล่องฮาโลวีนจบ อยากได้เอ็นกับแดงสักสองสามตัวพอไหม โอ้โห เอ็นกับแดงเหรอน้อง เอางี้พี่ให้อัปเกรด Titan Cameraman น้องเลย เออ นะ ผมว่ามันคุ้มนะเอาจริง โอ้โห คุ้มนะ พอไหมน้อง พอไหม พอไหม เอาอีกไหม พอละมั้งพี่ว่าผมให้เขาเป็นตัวอัปเกรด Titan Speakerman ไปเลยแล้วกัน ได้ฮะ โอเคน้องสวยปิดดิวฮะปึ๊บ โอเค ทุกคนครับ เราได้กล่องมาแล้วนะฮะ เฮ้ย น้องๆ คือพี่ถ้าพี่เปิดไม่ได้พี่ refund ได้ไหม <laughs> ถ้าพี่เปิดไม่ได้พี่ refund ได้ไหมเนี่ย โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมขอข้ามการอัปเดตนะครับของ episode ที่ หกสิบเจ็ด ไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกล่องฮาโลวีนนะครับ โอเคนะ Sinister นะครับ Cameraman ระดับ Legend ตอนนี้มี สองพันเจ็ดร้อย คนนะครับที่ได้ครอบครองนะ ส่วนระดับ Mythic ของเราเนี่ยฮะ สามพันหนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค คือมีคนได้แค่ สามพัน กว่าคนนะครับ คือที่ผมถามน้องๆมานะครับว่า Lucky Boost เนี่ยมันใช้กับตัวนี้ได้ไหม คือมันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน เอ่อ ไอ้ Lucky Boost เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ตู้ตรงนี้นะครับ ตู้สุ่มเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ระดับ Mythic กับ Legend หรือเปล่านะ มากล่องแรกนะฮะ ปึ๊บ อู้ย Secret Speakerman โอ้โหอหย่างเนี่ยปึ๊บ โอ้ย ทุกคนมันมันเกลืออะไรอย่างงี้วะเนี่ยปึ๊บ โอ้ไม่มาจริง มันไม่มีดวงเลยใช่ไหมเนี่ยปึ๊บ อุ้ย Monster Speaker Man นะฮะ มาฟึบ Uncommon นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดที่บ้านผีสิงดีกว่านะครับ เผื่อเราจะมีดวงด้านนี้นะฟึบ โอ้โห ฟึบ โอ้โห มันเกลืออะไรอย่างงี้วะเนี่ย ฟึบ โอ้โห อะไรเนี่ยปึ๊บ โอ้โห มาฮะ อือหือ ทุกคนทำไมมันมันเค็มแปลกๆวะ อะไรวะเนี่ย มา โอ้โห ผมว่าต้องเปลี่ยนที่ละ ตรงนี้โหเฮงไม่ดี นี่ครับ เอ้ย นี่ละกันนะฮะ อยู่ตรงโซน เอ เอฟ เค เลย นี่เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห monster อีกแล้วฮะ หลังหลังหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังดีกว่า อยู่ข้างหลังดีกว่า เผื่อดวง เอ้า ไปข้างหลังไม่ได้ ปึ๊บ อือหือทำไมมัน มันเกลืออย่างนี้เนี่ย มาฮะ ฟึบ โอ้โห เราต้องอยู่ในตู้ดวงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แกล้งแกล้งเปิด แกล้งแกล้งเปิด ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้นะฮะ ฟึบ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนั้น Legend นายจะแบบไม่มาเลยใช่ไหม monster รัวๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เมื่อกี้มีแบบกระตุกเล็กน้อยนะ แต่แบบคือไม่ได้อะไรเลย ฟึบ โอ้โห มาทุกคนครับ เดี๋ยวเราลองสิบทีดูนะ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ฟึบ โอ้โห สิบทีก็ไม่ได้ ได้ Pumpkin Farmer มาเลยครับ สิบที โอ้โห อะไรเนี่ย คือ คืออะไรทำไมมันเกลือขนาดนี้เนี่ย ปึ๊บ โอ้โห Pumpkin Farmer นะครับ มาฮะ ปึ๊บ โอ้โห Pumpkin Farmer อีกแล้ว ดวงกำลังมาทุกคน ดวงเรากำลังมา สิบทีฮะ เฮ้ย Legend ไม่มาเลยเหรอทุกคน ปึ๊บ เอ้า Legend ไม่มาเลย ปึ๊บ โอ้โห อย่างเกลือ เกลือจัด ให้มันเกลืออย่างนี้เนี่ย มา โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห Pumpkin Farmer อีกแล้วครับ ได้มาเยอะมาก ปึ๊บ โอ้โหอหย่างเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย Legend นายแบบ คือร้อยกล่องมันจะหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เฮ้ยร้อยกล่องไม่มาเลยเหรอ จริงจังปะเนี่ย โอ้โห ฟึบ โอ้ ทุกคนก็คือ ก็คือถ้าผมเปิดไม่ได้เนี่ย ผมเสีย Mythic ฟรีเลยนะ แล้วก็ผมเสียตัว Engineer ฟรีเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห Pumpkin Farmer อีกแล้วฮะ เดี๋ยวนะระดับ Legend เราไม่มาเลยเหรอ โอ้โห ปึ๊บ โอ้ Pumpkin Farmer อีกแล้วฮะ คือเขามารัวมาก ท้อแท้ว่ะทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย ท้อว่ะ โอ้โห ไม่มาจริง โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ my god Legendary เรามาแล้วนะครับหนึ่งอัน เอ้ย คือผมดี ผมจะดีใจทำไมวะ มันได้แค่ตัวเดียวเองอะปึ๊บ อือหื ผมอยากได้ mythic mythic มาเหอะ ขอละ mythic อีกสักตัวได้ไหม mythic โอ้ mythic โอ้ อีกแค่สามกล่องสุดท้ายแล้ว mythic อือหือ mythic แม่งไม่มาเลยว่ะ mythic มา โอ้ ต่อฮะ ต่อฮะ ซื้อเลย โอเค อืม มาดิ มันต้องมาหน่อยแล้วผมว่านะ โอเค มา mythic มา mythic มา โอ้โห mythic แม่งไม่มาเลยว่ะทุกคน legend อีกตัวหนึ่งก็ได้มา ฟึบ เฮ้ยคะ oh my god โอเคทุกคนตอนนี้กล่องฮาโลวีนเราเหลือแค่กล่องเดียวนะครับ คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับทุกคน โอเค คลิปนี้เราก็จะจบไปแบบเกลือ โอเค ตามนั้นฮะสรุปแล้วนะครับ เราได้ Sinister นะครับ Cameraman มานะครับ ระดับ legend โอ้โห คือผมควรดีใจไหมเนี่ยทุกคน คือผมควรดีใจใช่ไหมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย ผมขอปิดไปแบบ fail fail